มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่วมกับมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชลงนามความร่วมมือในคณะพยาบาลศาสตร์โดยทางมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจะเปิดคณะพยาบาลศาสตร์ประมาณเดือนสิงหาคม 2557 นี้ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพดร.พิจิตร รัตนกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชและดร.วัลลภ สุวรรณดีอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่วมเปิดงานรวมทั้งคณาจารย์จาก2มหาวิทยาลัยที่มาร่วมลงนามความร่วมมือกันค่ะเอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านวิชาการและด้านการบริหารงานทั่วไป ระหว่างมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชและมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตและระหว่างคณะแพทยศาสตร์และคณะพยาบาลศาสตร์แสดงให้เห็นว่ามหาวิทยาลัยทั้งสองแห่งตระหนักถึงความสำคัญของการมีเครือข่ายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการบริหารงานรวมทั้งการจัดการอุดมศึกษาด้วยการพัฒนาบุคลากรและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของแต่ละฝ่ายร่วมกันเพื่อลดความซ้ำซ้อนของการลงทุนซึ่งนับเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการบริหารจัดการของหน่วยงานต่างๆในสังกัดกรุงเทพมหานครสมควรได้รับการชื่นชมเป็นอย่างยิ่งผมขอแสดงความยินดีกับทุกฝ่ายนะครับ
ผมอยากจะเรียนครับว่าที่เราร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนี้นั้นนะครับจะมีการผลิตตามที่เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าที่ให้ไว้ว่าการเพิ่มขยายจำนวนโรงพยาบาลนั้นจะต้องมีบุคลากรเข้ามาเติมให้เต็ม ฉะนั้นมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตกับนวมินทร์รับสนองนโยบายโดยการที่จะร่วมมือกันที่จะผลิตในปีแรก 50 คนนะครับแล้วก็ป้อนให้กับโรงพยาบาลกรุงเทพมหานครทั้ง 10 แห่ง รวมทั้ง 120 คนที่ส่งให้กรุงเทพมหานครเป็นประจำจากคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณเป็นดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าท่านคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณได้ ใช้ความพยายามในการที่จะทำให้หลักสูตรทั้งสองนั้นกลมกลืนกันแล้วก็สมประโยชน์ของกรุงเทพมหานคร
สักครู่ที่ผ่านไปกับผมได้รับเกียรติจากทุกท่าน ได้ลงนามใน MOU ซึ่งเรียกว่าบันทึกความตกลง แต่จริงๆแล้วลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นครับกับผมในทางของท่านนายกสภามหาวิทยาลัยคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยไม่เป็นเพียงแต่เซ็น MOU ผมในนามมหาวิทยาลัยได้ทำบันทึก ที่ขออนุญาตเรียกว่าเป็น MOI คือ Memorandum of Interrelatedness ซึ่ง บันทึกไว้อยู่ในใจ บันทึกไว้อยู่ในความทรงจำบันทึกไว้อยู่ในความตระหนัก บันทึกไว้เป็นความมั่นของผู้บริหารมหาวิทยาลัยว่า นับแต่นี้ต่อไป มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตขออนุญาตที่จะเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชและจะขออนุญาตที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ความร่วมมือดังกล่าวนั้นณเบื้องต้นคงเป็นเรื่องความร่วมมือในเชิงวิชาการของคณะพยาบาล แต่กระผมได้รับความกรุณาอย่างสูงครับจากท่านอธิการดร.พิจิตร รัตนกุลที่เปิดโอกาสให้มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนั้นเข้าไปมีส่วนในมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชและเข้าไปมีส่วนในของกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นด้านอื่นด้านการแลกเปลี่ยนบุคลากรของคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตด้านการวิจัยด้านการดูแลในส่วนอื่นที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจะได้ระดมสรรพกำลังในทุกคณะและทุกสาขาวิชาของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตให้มาเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชครับนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเพราะคณะผู้บริหารตระหนักตลอดเวลานะครับว่ามหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนั้นเป็นสถาบันการศึกษาที่ทรงด้วยศักดิ์ศรีทรงด้วยเกียรติและเป็นสิ่งที่กรุงเทพมหานครมีความภาคภูมิใจกับผมขอเรียนให้คำมั่นนะครับว่าจะดำเนินการทุกวิถีทางให้ MOU ดังกล่าวเป็นผลสำฤทธิ์ให้ MOI ดังกล่าวนั้นอยู่ในความตระหนักของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตตลอดไปครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ราชการกรุงเทพมหานครท่านอธิการดร.พิจิตรและคณะผู้บริหารของนวมินทราธิราชครับขอกราบขอบพระคุณครับ
สำหรับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจะเปิดการเรียนการสอนในคณะพยาบาลประมาณเดือนสิงหาคม 2557 นี้ เราไปถามที่มาของการเปิดคณะพยาบาลและการลงนามความร่วมมือครั้งนี้ของทั้งสองมหาวิทยาลัยกันค่ะ
เป็นการทำความตกลงระหว่างมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ ผมได้เรียนหารือกับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชคือดร.พิจิตร รัตนกุลอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็เรามีความเห็นตรงกัน ว่ามหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเนี่ยนะครับ แนวทางในการทำงานที่สำคัญแนวทางหนึ่งก็คือการสร้างเครือข่ายหรือที่เรียกว่า networking เพราะเราไม่ควรจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตนเองมันทำไม่ได้นะครับดังนั้นการขยายงานเนี่ย จะต้องขยายด้วยการสร้างเครือข่ายไม่ใช่การมา บรรจุคนเพิ่มเติมในทุกตำแหน่งนะครับแล้วก็เพิ่ม ค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรไม่ใช่มันไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้อง ดังนั้น การทำความตกลงกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับจะสามารถทำให้มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเนี่ยนะครับสร้างงานสร้างคนด้วยการไม่ต้อง มีค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรหรือในเรื่องของโครงสร้าง มากเกินไปนักนะครับ
มหาวิทยาลัยนวมินทร์โดยคณะพยาบาลเกื้อการุณนะครับจะเป็นสถาบันพี่เลี้ยง ที่ช่วยในการที่จะฟูมฟักแล้วก็ผลิตบัณฑิตทางด้านพยาบาล ในปีแรกนี่จะเริ่มโดย 50 คน แล้วก็ท่านอธิการของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต คือท่านอาจารย์วัลลภเนี่ยครับ ก็เล็งเห็นถึงปัญหาของกทมในเรื่องของการขาดแคลนพยาบาล ซึ่งนโยบายของท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์เนี่ย มีเอาไว้ชัดเจนว่าจะทำให้เมืองเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองแห่ง สุขภาพ ของประชาชนในทุกระดับนะครับเพราะฉะนั้นการเพิ่มโรงพยาบาลในช่วงของท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์เนี่ยมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น แต่ว่ากำลังคนต้องตามเข้าไปด้วยนะครับในปีแรกก็จะมี 50 คน ในวันหนึ่ง เราอาจจะมีการผลิตแพทย์ร่วม กับสำนักการแพทย์ขึ้นมาก็ได้ แล้วก็ขอให้แพทย์เหล่านี้นะครับกระจายไปเติมเต็มอยู่ในโรงพยาบาลของเทพมหานครโดยเฉพาะโรงพยาบาลของที่ท่านผู้ว่ามีดำริเอาไว้เป็นครั้งแรกในประเทศไทยคือโรงพยาบาลผู้สูงอายุ ครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรองรับกับสถานการณ์ของเมืองที่จะเผชิญหน้ากับ ผู้ที่สูงอายุ มีจำนวนประชากรมากในเขตเมืองครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ดำริที่เกิดขึ้นครับ
ก็ต้องเรียนว่าเป็นนโยบายของคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับที่ได้ตระหนักถึงความต้องการของบุคลากรทางด้านการแพทย์การพยาบาลทางด้านการสาธารณสุขและการอนามัยซึ่งขาดแคลนมากเลยก็ได้มาประเมินพิจารณากันว่าศักยภาพของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนั้นเนี่ยเรามีความพร้อมพอสมควร แต่ว่าในเรื่องของบุคลากรนั้นเนี่ยและโดยข้อกำหนดของสภาการพยาบาลก็จำเป็นจะต้องมีสถาบันพี่เลี้ยงดังนั้นก็วันนี้เป็นความร่วมมือที่ร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตกับมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชและลงลึกไปถึงคณะแพทยศาสตร์เวชพยาบาลและคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณครับซึ่งทั้งสองคณะนั้นก็จะได้กรุณาที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็ได้พัฒนาหลักสูตรให้กับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตมาโดยตลอดแต่ตอนนี้ก็คงจะต้องลงลึกถึงเรื่องกระบวนการปฏิบัติการร่วมกันนะครับในเรื่องของการวิจัยในเรื่องของการส่งบุคลากรมาสอนแลกเปลี่ยนนักศึกษาและมีอีกส่วนอื่นอีกพอสมควรครับ ที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตได้ตระหนักตลอดเวลาว่าในอีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ยเราคงสามารถจะผลิตบุคลากรด้านการพยาบาลนี้ให้กับสังคมได้ด้วยและส่วนหนึ่งของกรุงเทพมหานครได้ด้วยครับ
สำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนสนใจในคณะนี้แล้วก็คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเพื่อนๆและน้องๆได้ค่ะ